ชีวิตของคนเราเน่ยต่างก็มีขึ้นมีลงมีดีใจเสียใจเต็มไปด้วยความผกผันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกหรือแม้กระทั่งสภาพร่างกายและจิตใจภายในแต่ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาใจของเรานะ่ให้มั่นคงเข้มแข็งมีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายอยู่ภายในให้ได้ตลอดเวลาแม้จะมีสิ่งภายนอกมากระทบแต่ก็ไม่กระเทือนเข้ามาภายในจิตใจเปรียบเสมือนภาพของภูเขา ที่บางครั้งก็มีหิมะปกคลุมบางครั้งก็มีลมพายุพัดกระน่าบางครั้งก็มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าแตท่ทั้งทั้งที่ภูเขาได้รับความปั่นปวนรอบตัวแต่มันกลับนิ่งเฉยไม่สะทกสะทานใดๆในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องหนักแน่นเหมือนดั่งภูผาไม่ว่าจะประสบกับปัญหาความยากลำบากหรือเผชิญกับความวุ่นวายรอบข้างแต่ถ้าจิตใจเราสงบสะอาดสว่างหยุดนิ่งอยู่ภายในที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจเราก็จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใ,ใดๆ เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลมที่มาจากทิศทั้งสี่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในปฐมปุญญาวิสันทสุตรว่าแม่น้ำทั้งหลายอันเป็นที่อยู่ของฝูงปลาย่อมไหลไปสู่ทะเลอันเป็นที่รองรับน้ำใหญ่เป็นที่ขังน้ำใหญ่ สดที่จะประมาณได้และเป็นที่กำเนิดแห่งรัตนะต่างๆฉันใดทอดทานแห่งบุญย่อมหลั่งไหลไปสู่บัณฑิตผู้ให้ทานมีข้าวน้ำผ้าที่นอนที่นั่งและเครื่องปูลาดเป็นต้นดุดแม่น้ำทั้งหลายไหลไปสู่ทะเลฉะนั้น พุที่มันตัสงสมความดีอยู่เป็นนิดจิตเจร่าเริงเบิกบานแจ่มใสแล้วกระแสทานแห่งบุญที่หลั่งไหลมาสู่ตัวเราทำให้รู้สึกสดชื่นเบิกบานจิตใจเกลี้ยงกลาวสะอาดบริสุทธิ์ปรารถนาบุญที่เกิดจากการให้ทานชนิดต่างๆรักษาศีล ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์และนั่งสมาธิจะเริ่มภาวนาเป็นประจำดวงบุญในตัวก็จะกลั่นให้กายวาจาใจใสบริสุทธิ์จะสว่างสวายขึ้นไปเรื่อยๆดวงบุญนี้นะ่ะมีอนุภาพไปดึงโดดเอาพกทรัพ์สมบัติทั้งหลายดึงโดดสิ่งที่ดีๆคนที่ดีๆ เหตุการณ์ดีๆจะเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นในชีวิตหรือแม้กระทั่งสมบัติอันเป็นโลกุตระคือการบรรลุมรรคผลผนิพพานก็ต้องอาศัยกำลังบุญทั้งสิ้นอย่างอื่นเป็นเพียงสิ่งประกอบภายนอกดังนั้นบุญจึงเป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ดีงามทุกอย่างเป็นเสมือนมหาสมุทร เป็นที่รวมของแม่นน้ำที่ไหลามาจากทั่วทุกสารทิศเหมือนกับเรื่องของพระศิวรีผู้สั่งสมบุญเอาไว้แนดีตทำให้เป็นผู้มีลาบมากเรื่องของท่านก็มีอยู่ว่าเบ่อครั้งที่พระวิปัสสีพุทธเจ้าสเสด็จจาริกไปตามชนบทและวเเสด็จกลับมายังพันธมดีนคร พระพุทธบิดาของพระพุทธองค์ก็ทรงตรเตรียมอาคัรตุกทา,านเพื่อภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขและพระองค์ยังทรงประกาศให้ชาวเมืองมาร่วมกันเป็นสาหายถวายทานในครั้งนี้แต่ชาวพระนครกลับปรึกษาหารือกันว่าพวกเรา ควรที่จะรวมกันถวายทานให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาทรงถวายเมื่อตกลงพร้อมใจกันแล้วนะ่ยก็ส่งตัวแทนไปทูลนิม,มนต์ละบรมศาสดาให้มาสเสวยในวันรุ่งขึ้นจากนั้นก็ช่วยกันจัดแจงทานด้วยความปีติยินดีแล้วส่งข่าวไปทูล พระราชามาดูการถวายทานของพวกตนพระราชาครั้นเสด็จมาทอดพระเนตรทานของมหาชนแล้วนะก็ทรงดำริว่าเราจะถวายทานให้ยิ่งกว่านี้อีกในวันรุ่งขึ้นจึงนิม,มนต์พระบรมศาสดาอีกทั้งพระราชาและชาวเมืองต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมแพ้ สลับสับเปลี่ยนกันนิมนต์อยู่อย่างนี้เนะี่ยจนกระทั่งในครั้งที่หกชาวเมืองก็ปรึกษากันว่าในวันพรุ่งนี้พวกเราจะถวายทานชนิดที่ใครก็ไม่สามารถจะพูดได้ว่าสิ่งนี้เนะี่ยไม่มีในทานของพวกเราพอว่ารุ่งขึ้นเมื่อจัดแจงของที่จะถวายเสร็จก็พากันตรวจตราดูว่า อะไรบ้างที่ยังไม่มีพอเห็นว่ายังขาดน้ำพึ่งดิบส่วนน้ำพึ่งสุกนะมีมากแล้วดังนั้นชาวเมืองจึงส่งคนให้ไปหาซื้อน้ำพึ่งดิบสี่คนโดยถือทราบคนละพันกระหาปันนะสมัยนั้นพระสิวลีีได้เกิดเป็นกุลบุตรในบ้านสักคนหนึ่ง ซึ่งตั้งยั่ไม่ไกลจากเมืองพันธุมมดีเท่าไหร่นักเป็นชาวชนบทที่ขยันขันแข็งมีอยู่วันหนึ่งจะต้องเดินทางเข้าเมืองได้ถือเอากระบอกเนยแข็งติดตัวไปด้วยในระหว่างทางก็ได้เห็นลวงพึ่งบนกิ่งไม้จึงไล่ตัวพึ่งให้หน,นีไปแล้วก็ตัดกิ่งไม้เดินถือรวงพึ่ง มุ่งหน้าไปสู่พปนครเมื่อตัวแทนชาวเมืองเห็นหนุ่มชนบทถือรวงพึ่งเดินมาก็ดีใจจึงรีบเข้าไปขอซื้อดึวยเง,งินหนึ่งก็หาปันนะผู้เสร็จก็ส่งเงินให้ด้วยความดีใจว่าจะได้สิ่งของตามที่ต้องการแล้วหนุ่มชนบทชุกคิดขึ้นว่าน้ำพึ่งรวงนี้นะี่ย มีราคาไม่มากถึงขนาดนี้แต่บุรุษนี้กลับขอซื้อด้วยราคาที่แพงมากเราควรจะสอบถามให้รู้ถึงต้นสายปลายเหตุเสียก่อนจึงแงกล้งโกงราคาว่าท่านให้ราคาเพียงกระหัปหนาเดียวเรานไม่ขายหรอกบุุษชาวเมืองยังรีบขึ้นราคาเป็นสองกระหาบน้าแต่หนุ่มเจ้าปัญ,ญญาก็ยังไม่ยอมขาย บอุลนั้นจึงรีบขึ้นราคาอีกจกนกระทั่งราคาขึ้นไปถึงหนึ่งพกะหาปณะนะบัณฑิตหนุ่มก็ใครควรวญดูว่าเราไม่ควรจะรีบขายควรจะถามไหนให,ให้รู้ความจริงก่อนว่าเขาต้องการซื้อด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยเพื่อเอาไปทำอะไรกันแน่เมื่อไต่ถามทราบถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วเน ก็เกิดกุศลศรัทธาขึ้นมาจึงถามว่าการถวายทานครั้งนี้เนี่ยเฉพาะเจาะจงแต่พวกชาวเมืองเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่าคนอื่นก็สามารถร่วมบุญได้บุรุษนันกกอธิบายว่าเรื่องการทำบุญนั้นน่ยใครๆก็มีสิทธิ์สามารถที่จะร่วมบุญกันได้ทั้งนั้นนุมมันดิตไม่ได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นขอท่านจงไปบอกแก่พวกชาวเมืองทั้งหลายเถิดว่ามีกุลบุตรผู้หนึ่งไม่ยอมขายโรงพึ่งกับเนยแข็งไม่ว่าจะให้ราคาสูงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายให้เพราะว่าเขาอยากจะถวายทานได้มือของตนเองขอท่านทั้งหลายจงให้เขามีส่วนในบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยชาวเมืองเมื่อทราบข่าว างก็พากันอนุโมทนาสาธุการเป็นการใหญ่ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพมุทธเจา้าพร้อมนั่งภิกษุสงฆ์มาถึงพวกชาวเมืองก็นิมนต์หินนั่งแล้วก็ได้ถวายข้าวต้มและของเคี้ยวพอถึงวาระของตนหนุ่มชนบทจึงขยิบเข้าไปใกล้พุทธอาฏของพระบรมศาสดา และกราบทูลว่าก้าแต่พระผู้มียภาคเจ้าสิ่งนี้เป็นเครื่องบรรณาการของคนยากเช่นข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเครื่องบรรณาการนี้ของขอ้าพระองค์ได้เถิดพระเจ้าค่ะพระวิปัสสีสัมมาสมุติเจ้าทรงใช้บาตรรับนำพึ่งผสมเนยแข็งแล้วทรงอธิษฐานว่า ย้ายน้ำพึงพ่งผสมเนยนี้เนะี่ยหมดสิ้นไปจนกว่ากคลบุตรผู้นี้จะถวายแก่พระภิกษุสงฆ์จนครบหมดทุกรูปโดยพุทธ,ธานุภาพอันไม่มีประมาณเหตุอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นหนุมชนบทได้ถวายน้ำพึงพ่งผสมกับเนยใส่ลงไปในบาตรของพระภิกษุสงฆ์ จนกระทั่งครบหมดทุกรูปแล้วจะนันกนั่งรอจนพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จจึงลุกขึ้นไปทูลขอพรว่าข้าแต่พระผู้มีพภาคเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ได้เห็นชาวเมืองพันธุมดีนำเครื่องสักการะบูชามาถวายแด่พระองค์ขอให้ข้าพระองค์ได้มีส่วนใน ลบุญนี้และเดือนิงส์ของการถวายน้ำพึ่งนี้นะขอยกลับโลงเป็นผู้เลิศดีลาบในนาคตการโดยเถิดพระผู้มีภาคเจ้าทรงประทานพรว่าจงสำเร็จสมดังปรารถนาเถิดแล้วทรงอนุโมธนาทานของหนุ่มชนบทและชาวเมืองจากนั้นจึงเสด็จกลับประวิหาร ฝ่ายุลบุตรนั้นก็ตั้งใจกระทำบุญกุศลเรื่อยมาจบจนหมดสิ้นอายุไขแล้วก็ได้ท่องเที่ยวสเสวยสมบัติในเทพยาดาละมนุษย์ตลอดกาลนานส่วนอันดีบสงที่ท่านได้รับในปัจจุบันนชาตินี้นะีจะเป็นอย่างไรนั้นเราคงต้องติดตามรับฟังกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เราก็จะเห็นได้ว,ว่าบุญเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นต้นเหตุแห่งความสำเร็จทั้งปวงสิ่งอื่นเป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้นซึ่งทั้งบุญและบาปก็อยู่ในตัวเราเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไกลตัวเราเลยคนส่วนใหญ่เหมือนคนสายตาย,ยาว มองมาคอยจะเห็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วมาคิดว่าเรื่องบุญบาปเป็นเรื่องไกลตัวเลยมัวประมาทไม่สั่งสมกุศลความดีแต่ความเป็นจริงทั้งบุญและบาปนะเกิดขึ้นอยู่ในใจเรานะตลอดเวลาและเกิดจากการกระทำด้วยกายวาจาใจของเราและยังเป็นสิ่งที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งชาติสุดท้ายของชีวิตในสังสารวัฏถ้าเราสั่งสมแต่บุญกุศลเอาไว้เราก็จะมีแต่ความปราบรื้มปีติใจไปทุกชาติจนถึงพบชาติสุดท้ายกันเลยทีเดียวดังนั้นก็ให้ลูกทุกๆคนสั่งสมแต่บุญกุศลให้เต็มที่ทั้งทานทั้งศีลนั่งภาวนาเราก็จะมีความปีติ ปราโมทใจไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนยพรรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใ้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพปานามสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอญธรรมตายเจดีมณีอนันตจักรวาลอำนวยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่ง ศาสนารวมกันสถา